สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยมาเลเซียครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับสำหรับมาเลเซีย หลังๆมานี่ส่วนมากจะไปตัวรองหรือไม่ก็หลุดไปเลย ฝากความหวังชักก็ไม่ค่อยได้ครับ แต่ยังรันต่อไปนะครับ ผมบอกเตือนมันก่อนตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ ท่านใดชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านไปแล้วกันเนาะโอ้มาเลเซียแต่ก่อนนี่20 รอบนะครับ เด่นมา 20 รอบเลย แล้วก็เจาะไปสัก15 14 15 รอบหลังๆมาไปไหนหมดไม่ทราบได้ลุ้นกันต่อครับเมื่อวานนี้ 61331 ครับ 61331 4 แต้มบนล่าง 4 แต้มบนล่างอ๋อที่เขาเดินอยู่คือ 2 รอบที่ผ่านมาคือหน่วยล่างบวกกัน หน่วยล่าง 10 ล่างบวกกัน ได้ 2 ได้ 6 โอเคครับ วันนี้เรามี 4 ครับ4มาชนกันที่ 4 นะ หรือไม่ 1 3 ยังอยู่ <laughs> ขาลูกขาวิ่งจะ4ครับขาลูกขาวิ่งจะ4ถ้าชอบแนวทางของผมครับ กดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับดูให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ลอง 7 ครับ ชอบ 4 เล่น 4 ชอบ 7 เล่น 7 นะครับ 1 4 3 4 1 4 3 4 6 4 1 4 3 4 6 4 1 7 4 7 แล้วก็ 6 7 ครับ 1 7 4 7 6 7 ครับ100มา7ครับ7 1 4 7 3 4 7 6 4 7 1 7 7 1 1 7 4 7 7 4 4 7 6 7 7 6 6 ครับ ก็มาเลเซีย 18:40 น.โดยประมาณมาลุ้นกันเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ขอให้เครดิตฟูครับ ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับ สวัสดีครับ